เชิญชวนสมาชิกไลออนสากลภาค 310D ทุกสโมสรและทุกท่านเข้าร่วมชิงรางวัล New Rep Mina จากไลออนสากลด้วยกัน โดยกิจกรรมนี้จะวัดจากการทำรายงานใน LCI โดยจะประกอบไปด้วยด้านเพิ่มจำนวนสมาชิก คุณทำอย่างไรในการที่จะเชิญชวนผู้คนเข้ามาเป็นสมาชิก และร่วมทำกิจกรรมบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณทำอย่างไรเพื่อที่จะทำให้เกิดกิจกรรมบริการได้อย่างมากมาย โดยเขาจะเช็คจากจำนวนชั่วโมงที่คุณทำกิจกรรม และจำนวนผู้ได้รับบริการจากกิจกรรมที่คุณได้จัดขึ้น และทางด้าน GLT ในเรื่องพัฒนาผู้นำในระดับสโมสร คุณมีแนวทางหรือวิธีการอย่างไรเพื่อที่จะพัฒนาสมาชิกให้เป็นผู้นำในวาระต่อไป และสิ่งที่สำคัญที่สุดเป็นโปรแกรมฟรีที่ไลออนได้มอบเป็นของขวัญชิ้นพิเศษให้กับพวกเราทุกคนได้เข้าไปเรียนรู้ในช่อง Learning Center แนวทางมากมายเพื่อที่จะทำให้สโมสรของคุณได้เข้มแข็งในการทำกิจกรรมบริการต่อไป สิ่งที่สำคัญที่สุดเลย เครื่องมือในนั้นเป็นเครื่องมือที่ไม่มีค่าใช้จ่าย แต่สิ่งที่คุณเข้าไปเรียนรู้ และจะสามารถพัฒนาต่อยอดได้ก็คือว่า ทักษะในการแก้ไขปัญหาในชีวิตประจำวันของคุณเอง คุณสามารถนำเอามาใช้ในไลออนก็ได้ สามารถนำเอาเครื่องมือดีๆนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันของคุณก็ได้ โดยทุกอย่างไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น รางวัล New Rep Mina นี้จะสิ้นสุดที่ 30 มิถุนาและจะประกาศมอบรางวัลวันที่ 30 สิงหา ทุกสโมสรไม่ควรพลาดที่จะร่วมแข่งขันและชิงรางวัลนี้ไปด้วยกัน ลองดูนะครับ สโมสรไหนจะได้รางวัลสำคัญจากไลออนสากลอีกหนึ่งรางวัลมาประดับที่ธงและเป็นเข็มมาประดับที่ตัวผู้นำของสโมสร สวัสดีครับ